สวัสดีครับวันนี้นะครับ เราก็จะมาทดลองนะครับ ใน lab ที่ เก้า นะครับ ที่ชื่อว่า Magnetic Proximity Switch นะครับ โดยใช้ Pressure Switch นะครับ แล้วก็ AND Gate นะครับ ที่อยู่ใน Logic Module นะครับ หลักการนะครับ หลักการการทำงานของ นะครับของ วงจรนี้นะครับ จะสังเกตว่านะครับในตัว Logic Module เนี่ย นะครับ จะ ประกอบด้วยนะครับ AND Gate สอง ตัว นะครับ AND Gate สอง ตัวนะครับ ตัวแรกนะครับจะมี Input ที่ ไอ หนึ่ง และ ไอ สอง นะครับ หมายความว่านะครับ Input ไอ หนึ่ง และ ไอ สอง ก็คือ เอส หนึ่ง กับ Magnetic Proximity Switch ตัวที่หนึ่งนะครับก็จะเข้า ไอ หนึ่ง นะครับ สภาวะการทำงานนะครับ ของ AND Gate ก็คือ เป็นหนึ่งทั้งคู่นะครับ Solenoid หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง ถึงจะทำงาน นะครับ หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง ถึงจะทำงานนะครับ กระบอกสูบก็ ดันออกไป นะครับดันออกไปนะครับด้วยเงื่อนไขของ AND Gate นะครับ อ่า จากนั้นนะครับ กระบอกสูบจะ ดันกลับได้นะครับก็โดยการ ให้ solenoid หนึ่ง เอ็ม สอง ทำงาน นะครับ หนึ่ง เอ็ม สอง จะทำงานได้ ก็ต่อเมื่อนะครับก็ต่อเมื่อ อ่า นะครับ เงื่อนไขก็คือ เซนเซอร์ หนึ่ง บี สอง นะครับ และก็ Pressure Switch หนึ่ง บี สาม นะครับ จะต้องจ่าย output ออกมาเป็น หนึ่ง ทั้งคู่ นะครับ หนึ่ง ทั้งคู่เข้าที่ขา ไอ สาม และ ไอ สี่ นะครับ ส่งผลให้ solenoid นะครับ solenoid valve หนึ่ง บี สอง ทำงานนะครับ หนึ่ง บี สอง หนึ่ง เอ็ม สอง ทำงาน นะครับ ก็ส่งผลให้ กระบอกสูบดันกลับ นะครับ นี่นะครับคือเงื่อนไขของ การใช้ pressure switch นะครับ และก็ AND gate นะครับ ในวงจร การทำงานร่วมกับ magnetic proximity switch นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาดู หลักการของ AND gate กันนิดนึงนะครับ AND gate นะครับ พิมพ์คำว่า AND gate นะครับก็ได้นะครับในโปรแกรม Simulate Proteus ดูยากไปหน่อยนะครับ AND นะครับ เจ็ดสี่ศูนย์แปด นะครับ เจ็ดสี่ศูนย์แปด จำลองการทำงานนิดนึง นะครับขยายหน่อยอ่า นะครับ จากนั้นนะครับ ก็มาหา Input นะครับ โดยใช้ ชื่อว่า Logic State ครับ Logic State ครับเอาใหม่นะครับ ต้องไปที่ตัว op amp ก่อน นะครับจากนั้นก็พิมพ์คำว่า logic state นะครับ เลือก logic state ตัว latch นะครับ latch action นะครับก็ มาเข้าสองตัว นะครับจากนั้นก็ การแสดงผลนะครับก็ไปเลือก logic probe นะครับ logic probe ต้องติ๊กที่ตัวนี้ครับตัว C ก่อน นะครับ logic probe นะครับให้เลือกตัวใหญ่ไปเลยนะครับตัวใหญ่ ออกที่ขาสาม นะครับ จากนั้นก็ต่อสาย นะครับ นะครับลอง รันดูครับ AND Gate กดรันนะครับ ศูนย์ ศูนย์นะครับ output ออกศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง output ออกศูนย์นะครับ หนึ่ง ศูนย์ output ออกศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง output ออกหนึ่งนะครับนี่คือคุณสมบัติของ AND Gate นะครับจากนั้นนะครับเราก็จะมาทดลอง นะครับใน lab ที่เก้านะครับใน lab ที่เก้า ตามรูปนี้นะครับก็ไปเปิด ในตัวโปรแกรม FluidSim นะครับใน FluidSim นะครับ lab ก่อนหน้านี้นะครับเป็น lab แปดซึ่ง นะครับจะมีความใกล้เคียงนะครับกับ lab ที่เก้านะครับแต่ให้เพิ่มเติม นะครับ อุปกรณ์อีกหนึ่งตัวนะครับก็คือ Pressure Switch นะครับ Pressure Switch จากนั้น อันดับแรกนะครับก็ เซฟชื่อ lab ก่อนครับ นะครับเป็น lab เก้า ครับ lab เก้า Magnetic Proximity Switch นะครับ ใช้งานร่วมกับ AND Gate นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่ง นะครับ ตั้งชื่อให้เหมือนกับเอกสารครับ Pressure Switch S I T ครับเป็น lab เก้า นะครับตอนนี้เป็น lab เก้าแล้วนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะเพิ่มเติมนะครับที่เราจะเพิ่มเติม ก็คือ ตัว นะครับ Pressure Switch นะครับ Pressure Switch Pressure Switch อ่านะครับก็จะอยู่ที่ Measuring Instrument and Sensor นะครับ อ่าก็จะมาเพิ่ม ตัวหนึ่งนะครับก็คือ Manometer ครับ ย้ายไปนิดหนึ่ง นะครับพื้นที่ ยังไม่พอ นะครับ มานอมิเตอร์ นะครับแล้วก็เลือก pressure sensor นะครับตัวนี้ นะครับ pressure sensor ครับ ก็ นะครับ ดับเบิลคลิกหน่อยครับตั้งค่า สัก ย้ายเกิน ศูนย์จุดหก เอา ศูนย์จุดห้า นะครับจากนั้นนะครับก็มาเพิ่ม นะครับ ตัวของ นะครับ ต้องไปสร้าง make switch ขึ้นมานะครับ นะครับต้องใช้คำสั่ง make switch ครับตัวนี้จะไปเข้าที่ ไอ สี่ จับสวิตช์ออกหนึ่งตัว ย้ายกลับก่อน ไอ สี่ นะครับใช้คำสั่ง make switch หนึ่ง บี สาม อ่า สังเกตนะครับ พอเราตั้งชื่อนะครับ สวิตช์ตัวนี้นะครับ จะเป็น สอดคล้องกับตัว pressure switch ทันที นะครับ จากนั้นก็ไปเซตค่าในตัว logic module นะครับ AND gate ตัวนี้ครับ ลบออกก่อน นะครับ ลบออกก่อน AND gate นะครับ ไอ หนึ่ง เข้า ไอ สอง นะครับ ไอ หนึ่ง มานะครับ แล้วก็ ไอ สอง มานะครับ ออก output ที่ คิว หนึ่ง ก๊อปเลยครับ copy จะได้ไม่ต้องเสียเวลา เพจ นะครับ ลบ ไอ สาม กับ ไอ สี่ ที่ คิว สอง ครับ โอเค กดดันดูครับ ฟ้องแบบนี้ แสดงว่า นะครับ สายยังต่อไม่สมบูรณ์ ลบไปก่อน นะครับ ค่อยวายใหม่ นะครับ เรากด เอฟ หนึ่ง อ่า อ่า กลับไปนะครับ ออก ครับ เงื่อนไข นะครับ ยังไวไปนะครับ เซตให้มันช้าหน่อย ไปที่ Option ครับ เมนู Option Simulation อ่า มาปรับที่ Slow Motion นะครับ จริงๆ ค่าเดิมมันหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ เอาดูหนึ่งต่อหนึ่งก่อน นะครับ ลองรันดู นะครับ รันดู อ่า นะครับ จะไวมากนะครับ ไปที่ตรงนี้ครับ ปรับสักหนึ่งต่อห้า ก็ลองรันดูนะครับ ฟ้องแต่ก็ทำงานนะครับ กดสวิตช์ เอส หนึ่ง ออกกลับนะครับ สังเกตดูลมครับ ดูลมดู pressure นะครับ pressure sensor นะครับ ดูตัวนี้ครับตัวนี้กด start เอส หนึ่ง กับ หนึ่ง บี หนึ่ง ทำงานนะครับ จากนั้นดูอีกเงื่อนไขนะครับอ่านะครับ นี่คือทำงานคู่กัน เอส หนึ่ง ทำงานพร้อมกับ หนึ่ง บี หนึ่ง หนึ่ง บี สอง ทำงานพร้อมกับ หนึ่ง บี สาม นะครับ เป็นเงื่อนไขของ AND Gate นะครับ โอเคนะครับอตอนนี้นะครับสังเกตนะครับว่าเมื่อเราจ่ายไฟเนี่ยนะครับจะมีไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ครับ ยี่สิบสี่ โวลต์มาเลี้ยง logic module นะครับ ผ่าน ศูนย์ โวลต์นะครับลง ground อ่านะครับ ในส่วนของสวิตช์นะครับ ก็ เอส หนึ่ง นี่คือรอการกดนะครับ ส่วนเซนเซอร์นะครับ <coughs> Magnetic นะครับ Proximity Sensor เนี่ยนะครับ ก็มีการจ่าย output มารอที่ขา ไอ สอง แล้วนะครับ สังเกตนะครับ เมื่อกด เอส หนึ่ง เมื่อไหร่นะครับ ก็หมายความว่า ไอ หนึ่ง กับ ไอ สอง แอนกันส่งผลให้ output คิว หนึ่ง ออกนะครับอ่า solenoid valve หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง ก็ทำงานนะครับ จะดันกระบอกสูบออกทันทีดูนะครับอ่าแล้วการดันกลับนะครับ จะเกิดจากเงื่อนไขของ หนึ่ง บี สอง แอนกับ หนึ่ง บี สาม นะครับอ่าสังเกตให้ดีนะครับ พอออกสุดปั๊บอ่า หนึ่ง บี สอง กับ หนึ่ง บี สาม นะครับ เมื่อ หนึ่ง บี สอง กับ หนึ่ง บี สาม เป็น หนึ่ง นะครับ วงจรภายในนะครับ ขา ไอ สาม กับ ไอ สี่ ซึ่งเป็น AND Gate อยู่ ได้รับ logic หนึ่งทั้งคู่นะครับ ส่งผลให้ คิว สอง นะครับ เป็น หนึ่ง นะครับ อ่าเรียกว่า ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ส่งแรงดันออกผ่าน solenoid valve หนึ่ง เอ็ม สอง ครบที่ ground นะครับ เกิดส่งผลให้นะครับ solenoid นะครับที่อยู่ที่วาล์วนะครับ ห้าทับสอง ทำงานนะครับ จ่ายลมนะครับ ดันกระบอกสูบกลับคืนที่เดิมนะครับ นี่คือหลักการทำงานร่วมกันนะครับ ระหว่าง Magnetic Proximity Switch นะครับ Pressure Switch และก็ AND Gate ครับ ขอบคุณครับ